สถานการณ์น้ำมันปาล์มปั๊มน้ำมันกันบ้างนะครับนี่รถบรรทุกปั๊มน้ำมันนะครับติดคิวหน้าโรงงานเริ่มคลี่คลายแล้วจากมาตรการจะทำแผนการรับซื้อปาล์มน้ำมันจากชาวสวนและการชะลอการเก็บเกี่ยวพ่นปาล์มน้ำมันนะครับคาดว่าจะกลับสู่ปกติในช่วงต้นเดือนหน้านี้นะครับ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับรถบรรทุกพ่นปาล์มน้ำมันจากสมาชิกสหกรณ์ต่างๆในจังหวัดกระบี่และพื้นที่ใกล้เคียงที่รอชั่งน้ำหนักหน้าโรงงานนี้แหละครับ ของชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดนะอยู่ที่คลองยาอำเภออ่าวลึกลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เกิดปัญหาติดยาวรองรามวันวันใดขึ้นตาช้างวันใดค่ายนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์คลี่คลายนี่จากความร่วมมือนะครับของผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันชมรมลานที่ผู้แทนโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มนะครับที่รวมกันประชุมนะกำหนดมาตรการให้เกษตรกรชะลอการตัดก้นก็ว่าให้ค้างไว้ในต้นที่ว่ามาค้างอยู่บนน้นนะครับเน้นการเก็บเกี่ยวเฉพาะผลปาล์มสุกที่เต็มที่พร้อมทั้งจัดทำแผนการระบายปาล์มนะครับที่ค้างหน้าลานจัดสรรโควต้าการรับซื้อให้ลานที่ในสังกัดนะครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะนายส้มชายเทพจิตนะคะประธานคณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์รถบรรทุกพ่นปาล์มน้ำมันที่ว่าติดคิวเริ่มจะคลี่คลายลงแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะยังมีพ่นปาล์มตกค้างในลานผลิตจากสหกรณ์สมาชิกจำนวนหนึ่งและโดยโรงงานสกัดก็ได้เดินเครื่องเต็มกำลังชั่วโมงละหกสิบตันทลายหรือว่าราว หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อวันคาดว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติได้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะโดยราคาพ่นปาล์มน้ำมันก็จะมีแนวโน้มอยู่ที่ไม่ต่ำว่ากิโลกรัมละสี่บาทค่ะ
อืมนะครับ
อืม